สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะครับวันนี้ก็จะอยู่กับเกม Wonder World นะครับก็คลิปนี้ที่มีขึ้นมาก็เพราะว่ามันมีอัปเดตนั่นเองนะครับซึ่งการอัปเดตของตัวเกมนี้มันเพิ่มมาประมาณ 300M มั้งเท่าที่ลองอัปเดตดูนะครับก็ที่ดูต่างออกไปจากการอัปเดตก็คือมันดูภาพเหมือนจะสวยขึ้นนะ เพราะว่ามาตอนเช้ามันดูแบบมีเงาขึ้นมานะอะไรประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะแตกต่างกว่าเดิมหรือเปล่าอันนี้ก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะแต่สำหรับตัวผมมันดูแตกต่างไปนะสำหรับเงาพวกต้นไม้อย่างเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ดูแบบ มันไม่ค่อยมีเงาสักเท่าไหร่นะก่อนอัปเดตอะแต่ตอนนี้ก็ดูมีเงานะ และอย่างที่อัปเดตต่อไปก็คือลุงโชตะมาอยู่กับนิกปกติร้านของนิกก็คือร้านนี้นะแต่ว่าปกติมันจะอยู่ด้านขวานะครับและร้านของโชตะก็อยู่ด้านซ้ายนะแต่นี้มันสลับกันนะครับ แล้วก็มาอยู่รวมกันตรงนี้นะก็เป็นอัปเดตใหม่แหละแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลองมากดที่โชตะดูนะ ให้เราไปดูตรงที่บริการร้านค้านะครับ แล้วเรามาดูตรงที่ซื้อนะแล้วเราก็ลองมาดูตรงที่เมล็ดนะครับลองเลื่อนไปดู แล้วเรากดซื้อดูนะครับนี่มันก็จะมีการเพิ่มจำนวนนะบวกจำนวนเข้าไปนะ เมื่อก่อนก่อนอัปเดตอ่ะคือต้องกดซื้อเดือนโคตรลำบากนะ <laughs> ซึ่งกว่าจะมานะครับโอเคอันนี้ก็ถือว่าดีนะเป็นระบบใหม่นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้สามารถเพิ่มได้นะจะเอาสักกี่พันถุงก็ซื้อไปประมาณนี้แต่สูงสุดได้99นะ ก็ซื้อได้นะครับเราไม่ต้องมานั่งกดนับทีละอันสองอันนะมันเสียเวลานะ ก็ถือว่าดีอยู่นะสำหรับอันนี้ที่เพิ่มอัปเดตมานะแคปมาดูอีกอย่างหนึ่งดีกว่าก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามาดูตรงด้านซ้ายมือนะครับมันจะมีตรงเนี้ย เท่าที่เห็นอยู่นะมันจะเขียนว่าฟังก์ชันรวมกันนะ ลองมากดดูมันก็จะเป็นโหมดในการจัดปาร์ตี้ทั้งหมดนะมันก็จะมารวมอยู่ในหน้านี้นะครับก็จะมีถุงโชคดีก็คือเหมือนจัดกิจกรรมในการแจกถุงโชคดีนะครับก็ถุงเพชรแหละประมาณนั้นก็เหมือนต้องสร้างปาร์ตี้ก่อนมั้งสร้างแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสร้างงานเลี้ยงนะครับแล้วเราก็สุ่มจับกิจกรรมนะครับ แล้วก็มีการให้ของขวัญอะไรแบบนี้มั้งแล้วก็มีการจัดเนี่ยจานเสียงอะไรสักอย่างเป็นหนึ่งกดไปโดนข้อความอันนี้น่าจะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะมั้งมันเป็นการจับปาร์ตี้นะครับก็จะมีขึ้นอยู่เรื่อยๆอันนี้ไม่สามารถวางได้ ก่อนหน้านี้มันจะวางไว้อยู่แถวๆตรงเนี้ยของฟาร์มผมนะครับมันก็จะมีวงล้อให้เราหมุนนะครับว่าเราจะได้อะไรซึ่งผมได้อย่างหนึ่งก็คือ มันเป็น pickaxe ใหม่มั้ง แต่ว่ามันหาซื้อไม่ได้นะครับนี่มันคือ pickaxe เนี่ยเป็นสีม่วงนะครับซึ่งมันค่าทนทานมัน60นะครับแต่ผมตอนนี้ใช้เหลือ59แล้วก็ถือว่าดีอยู่นะแต่ว่ามันหาซื้อไม่ได้ไงประเด็นมันอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> มันคือการสุ่มนะครับแต่ว่าผมไม่สามารถใช้ได้อีกแล้วไม่รู้เป็นเพราะอะไร อีกอย่างหนึ่งก็คือดอกไม้ไฟนะน่าจะเป็นเหมือนกิจกรรมมั้งอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าใครมีความรู้ในด้านของการจัดปาร์ตี้การจัดกิจกรรมก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะเพื่อจะได้เป็นข้อมูลให้กับผู้เล่นคนอื่นๆนะครับโอเคผมจะได้รู้ด้วยแหละประเด็นนะ โอเคในส่วนต่อไปก็จะมีเกมอันนี้น่าจะเป็นเหมือนมินิเกมต่างๆนะแต่ผมลองจับคู่เพื่อหาห้องแล้วมันหานานมากนะน่าจะคนเล่นน้อยนะสำหรับโหมดนี้นะครับ นี่มันเพิ่งอัปเดตเนี่ยแหละมันเลยยังไม่มีคนเล่นนะแล้วก็มีพวกบอร์ดอันดับน่าจะเป็นกิจกรรมมั้ง บอร์ดอันดับ อ๋อบอร์ดอันดับก็ยังไม่มีคนนะ ยังไม่มีนะ น่าจะต้องรอมั้งมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยครับไอสำหรับไอวงกลมอะวงล้อมอะไอจานเสียงอะไรเนี่ยมันจะขึ้นมาคล้ายๆอย่างนี้แหละแล้วก็ให้กดหมุนนะแต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นให้ผมแล้วล่ะในส่วนต่อไปก็เป็นดนตรี อันนี้ดนตรีก็คือการ ให้เลือกเพลงนะสำหรับโลกของเรานะครับก็สามารถแอดเพลงเข้ามาในโลกของเราได้นะก็คือเอาเพลงจากข้างนอกเครื่องเพิ่มมาได้นะนี่ ก็ต้องแอดเข้าไปมันก็จะกดให้อนุญาตเพื่อเข้าถึงไฟล์ของเพลงนะเราก็ไปหาไฟล์เพลงของเราว่าอยู่ที่ไหนแล้วเราก็มากดใช้มั้งแต่นี้ขอไม่ลงลึกแล้วกันนะเพราะว่าถ้ากดไปแล้วกลัวตัวโปรแกรมอัดมันจะไม่อัดนะโอเคก็เรามาลองเล่นกันดูได้นะน่าจะเป็นเสียงทั่วทั้ง โลกของเรานะครับก็สามารถให้เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็มาฟังเพลงของเราได้อะไรประมาณนี้นะในส่วนต่อไปก็ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละก็มีอัปเดตนิดหน่อยก็คือผมก็นี่ปลูกต้นไม้จากคลิปที่แล้วผมก็เพิ่มมาหลายดอกเหมือนกันนะครับก็เป็นดอกเบญจมาศดอกพานูล่าแล้วก็ดอกกุหลาบจาก ที่ต่างๆมาปลูกไว้ตรงนี้นะเพราะว่ามันชอบไปเกิดอยู่ ไกลๆนะ มันก็นั่นแหละก็มาปลูกไว้ที่เดียวมันจะได้เก็บง่ายๆแล้วที่อัปเดตอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้พ่อค้าคนนี้มันยังไม่ได้เพิ่มราคาของตัวเองนะ หมายความว่าอะไรก็คือว่ามัน ถ้าเราจะขายอะไรอ่ะมันก็ได้แค่ราคาสูงสุดแค่ 5,000 นะ ไม่ยอมเพิ่มขึ้น ปลูกดอกไม้ไว้ตั้ง100 กว่าดอกอ่ะขายได้ตั้งประมาณเกือบหมื่นอ่ะคือขายไม่ได้นะต้องขายได้แหละแต่ว่ามันจะเอามาขายปลาขายอะไรเพื่อทำภารกิจต่อไม่ได้นะ มันจะเสียเวลาหน่อยนะ เนี่ยก็จะเอาพวก ผลไม้มา ขายมันก็ มันจำกัดผมอะคือแบบผมเป็นมหาเศรษฐีไงจะขายทีเดียวมันก็ไม่ได้ไงมันต้องนั่นแหละ <laughs> เนี่ยเห็นไหมมันก็เงามันก็เปลี่ยนไปนะ ถ้าทุกคนจำได้จากคลิปก่อนๆมันก็ดูแบบมีเงานะครับ texture มันก็เหมือนจะชัดขึ้นนะ อันนี้น่าแบบเริ่มจะสมบูรณ์ขึ้นมานิดหน่อยแล้วแต่ก็ยังไม่ใช่ตัวที่มันตัวเต็มนะอาจจะต้องรอแก้บั๊กนะ นี่ผมก็เพิ่มสะพานเข้ามานะแล้วก็มีการเพิ่มบันได เดี๋ยวถามอีกบันไดมันวางไงพี่ได้ครับ <laughs> ให้เราไปที่กระเป๋านะเราไปหาไอ้เขาเรียกว่าอะไร ค้อน แล้วเราให้เราเลือกตรงนี้ด้านซ้ายมือก็จะเป็น เนี่ย เราเลือกสักอันหนึ่งอาจจะเอาอะไรแค่นั้นแล้วก็มาวาง ถ้าถามว่าทำไมมันวางไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันเกินไป1บล็อกมั้งให้เราถอยหลังมาก่อนแล้วเราก็ค่อยๆขยับเดินเข้าไปนะ ค่อยๆค่อยๆนี่ให้มันขึ้นสีฟ้าเงี้ยเราก็สามารถวางได้เลย วางโจ๊ะ นี่ครับจะวางได้แล้วบันไดเห็นไหม เท่ไปเลยถ้าถามว่าจะเอาออกไงให้พี่ หยีเอาออกไม่ได้ ผมก็เอาออกไม่ได้แล้วล่ะก็ไม่เป็นไรครับจ้างมัน <laughs> สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าเอาออกไงนะ อาจจะเป็นบั๊กเอาออกไม่ได้ ครับตอนนี้ก็เหมือนจะมีคนเข้าห้องมาห้องเราแหละ ก็ในส่วนของการอัปเดตที่นี่ผมก็เพิ่มบันไดไปตั้งหลายชั้นนะเพื่อจะได้ไปเก็บหญ้าข้างบนนะครับ ก็เหมือนจะสวยขึ้นนะกราฟิกตามที่เห็นดูนะครับ แต่ว่าตอนอัดคลิปอาจจะกระตุกหน่อยนะครับ นี่มีสะพานหน่อยนึง น้ำก็เหมือนจะไม่เปลี่ยนนะ เท่าที่เห็นนะครับตอนนี้ ในส่วนของร้านค้าเท่าที่ดูมันยังไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามามั้ง น่าจะใช่นะครับ ไม่มี น่าจะไม่มี โอเค ไม่มีนะโอเคครับ คลิปนี้ก็จบเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับการอัปเดตใหม่ของตัวเกม Wonder World นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย อันนี้ใครเนี่ย ไม่รู้จักเลย เอาสาวมาเทียบเลยเว้ย